ที่นี่ก็คือวัดปทุมคงคานั่นเองครับ วัดที่ยังคงหลงเหลือร่องรอยทางประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ วัดปทุมคงคาเป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรวิหาร เดิมชื่อวัดสำเพ็ง ตามชื่อถนนที่วัดตั้งอยู่คือถนนสำเพ็ง เป็นวัดโบราณมีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา แต่ชำรุดทรุดโทรมมาก จนได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 โดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 พระองค์โปรดให้ปฏิสังขรณ์และทรงอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก หลังจากสร้างเสร็จ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 จึงพระราชทานนามใหม่ว่าวัดปทุมคงคา แล้ววันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากพระมหาสุเนศครับซึ่งท่านเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมนะครับของวัดปทุมคงคาแห่งนี้ครับนมัสการครับ หลวงพี่ครับ จริงเท็จประการใดครับว่าก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนนี้เนี่ยเคยเป็นแท่นหินที่ใช้ในการประหารชีวิตคนจริงๆในสมัยอดีตครับ
ใช่เดิมทีนั้นอยู่ที่หน้ากุฏิหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็มีผู้รู้ท่านมาบอกว่า แท่นหินนี้มีสิ่งที่สิงสถิตอยู่ดังนั้นต้องเอาแท่นหินนี้มาไว้ตรงกับพระพุทธรูปในพระโบสถแล้วก็ แผ่นนี้หาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ในบรรดาแผ่นหินที่ว่าเคยมีการประหารที่อยุธยาก็ดีที่อื่นก็ดี
ฮะ
ไม่หลงเหลือแผ่นหินที่ใหญ่ขนาดนี้เหลือแผ่นเดียว
ครับ ในสมัยก่อนเขาใช้แผ่นหินนี้ในการประหารใครอะครับแล้วทำไม ถึงต้องนำมาประหารคนด้วยอะครับ
จริงๆอ่ะไม่ได้เอาแผ่นหินไปประหารหมายความว่าเอาแผ่นหิน ไว้ลอง
อ๋อเหมือนกับลักษณะเหมือนกับเขียงอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เอาไว้ลองเพื่อเวลาประหารนั้นจะทุบเขาเรียกว่าใช้ทุบก็คือเอาบุคคลที่จะถูกประหารมาวางไว้บนนี้แล้วก็ใช้ท่อนจันทร์ทุบลงไป แต่ว่า
อ๋อ
ด้วยบุคคลที่เป็น เชื้อพระวงศ์บุคคลนี้เรียกว่าเป็นบุคคลที่มีคุณดังนั้นเลือดตกยางออกถึงแผ่นดินแผ่นดินจะลุกเป็นไฟที่เคยได้ยิน
ครับ
ดังนั้นต้องไม่ให้เลือดตกถึงแผ่นดินได้ก็คือโดยการนำแผ่นหินนี้มาลองไว้แล้วก็ทุบลงไปเพื่อให้การประหารนั้นสำเร็จ
แล้วตามประวัติศาสตร์เนี่ย แท่นหินแท่นนี้เนี่ยใช้ประหารใครเหรอครับ
ตามที่ประวัติมาก็คือกรมหลวงรักรณเรศเป็นบุตรคนที่ 33 ของรัชกาลที่ 1ที่มีปรากฏและก็ยังมีอีกน่าจะอีก1หรือ2พระองค์ที่เคยใช้แผ่นหินนี้ประหาร
ครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับคุณผู้ชมว่าใจกลางกรุงเทพแบบนี้ที่ย่านตลาดน้อยจะมีแท่นหินนะครับที่เคยใช้ในการประหารชีวิตคนจริงๆในสมัยก่อนนะฮะก็ถือว่าเป็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์นะครับที่ให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้ศึกษาครับผม